ค่ะสำหรับเรื่องของการประเมินการสัมผัสเสียงนะคะ เราก็จะมีเป็นเรื่องของการคำนวณนะคะ เราจะมีการคำนวณในเรื่องของการรวมเสียง การคำนวณการ สัมผัสเสียงนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นการคำนวณค่า T นะคะ ค่าการสัมผัสเสียงตามกฎหมายกำหนดนะคะ ว่าเราสัมผัสเสียงเป็นระยะเวลา ความดังเท่าไหร่ ระยะเวลานานเท่าไหร่ แล้วก็ นะคะแปลงออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์โดส แล้วก็จะไปถึงในเรื่องของค่าการสัมผัสเสียงตลอดระยะเวลาการทำงาน 8 ชั่วโมง ก็จะเป็นค่า TWA ค่ะสำหรับเรื่องแรกลองไปดูก่อนนะคะ ในเรื่องของการรวมเสียง สำหรับการรวมเสียงนะคะ เราจะมีตารางนะคะ ที่จะบอกว่า ระดับความแตกต่างของเสียง นะคะ จะต้องมีการรวมเสียงอย่างไร ตารางนะคะจะเป็นตัวที่บอกว่าถ้ามี แหล่งกำเนิดเสียง 2 แหล่งนะคะ ที่อยู่ในใกล้ๆกันหรือในสถานที่เดียวกัน แล้วเปิด 2 แหล่งพร้อมกันเนี่ย คุณสมบัติของเสียงก็คือเขาจะเกิดการรวมเสียงได้ ทีนี้จะรวมเสียงอย่างไรนะคะ เราไปดูตารางด้านหนึ่งนะคะ จะบ่งบอกถึงค่าความแตกต่างของระดับเสียง 2 ค่านะคะ กับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นค่าที่นำไปบวกเพิ่มกับค่าระดับเสียงที่สูงกว่านะคะ เราก็จะมีถ้าเกิดว่าเสียง 2 แหล่งต่างกันนะคะ 0 ถึง 1 0 ถึง 1 เดซิเบลนะคะ ค่าที่นำไปบวกจะเป็น 3 นะคะ จะนำไปบวกค่าที่สูงที่สุดของคู่นั้น ถ้าต่างกัน 2 ถึง 4 ก็จะนำค่า 2 ไปบวกค่าที่สูงที่สุดของคู่นั้น และถ้าต่างกัน 5 ถึง 9 นะคะ ก็จะนำ 1 ไปบวก ค่าที่สูงสุดของคู่นั้น และถ้าหากว่าต่างกันมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ 10 ขึ้นไปนะคะ ก็ไม่ต้องนำค่าใดมาบวก ก็คือเอา 0 ไปบวกค่าที่สูงสุดของคู่นั้น ก็คือเราจะได้ยินนะคะเสียงที่ดังที่สุดของคู่นั้น ถ้ามีความต่างกันตั้งแต่ 10 เดซิเบลขึ้นไป ทีนี้อีกตารางหนึ่งนะคะ นอกจากเราจะรวมเสียงอย่างเช่นเราไปวัดเสียงนะคะ หน่วยมาเป็นเดซิเบล แล้วเราก็ต้องการรวมเป็นเดซิเบลเลยนะคะ ก็จะใช้ตารางที่ไม่ต้องมีการปรับค่า แต่ถ้าหากว่าเราไป มีแหล่งเสียงนะคะที่เป็นเดซิเบล แล้วเราต้องการรวมเพื่อแปลงค่าให้เป็นเดซิเบล A เราก็จะมีตารางในการปรับค่านะคะ จะใช้ทั้ง2ตารางเลยก็คือตารางความต่างเมื่อสักครู่นี้ และตารางที่เป็นตารางปรับให้มาเป็นความถี่เสียงนะคะ ซึ่งก็จะไล่มาตั้งแต่ 31.5 เฮิรตซ์นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง 16,000 เฮิรตซ์ ก็จะมีตัวในการปรับค่าเป็นเดซิเบล A นะคะ สำหรับเดซิเบลอื่นๆนะคะ B C D ตัวนี้ก็มีนะคะ แต่ในที่นี้เราจะเน้นในเรื่องของเดซิเบล A ที่เราได้ใช้กันนะคะ ใน ตามมาตรฐานทั่วๆไป เอาล่ะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าถ้าเราจะรวมเสียงนะคะ โดยที่ยังไม่มีการปรับค่าเป็นเดซิเบลใดๆนะคะ ก็คือสมมติว่าเราไปตรวจวัดเสียงมาเป็นเดซิเบล นะคะ แล้วเราก็จะรวมเสียงออกมาเป็นเดซิเบลเลย เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง นะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ เราก็จะไปตรวจวัดเสียงที่ความถี่ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ 31.5 จนถึง 1,000 เฮิรตซ์ นะคะ ที่ 31.5 เฮิรตซ์ เราไปตรวจวัดเสียงได้ 60 เดซิเบลนะคะ 63 เฮิรตซ์ 60 125 เฮิรตซ์ 76 250 เฮิรตซ์ 76 500 เฮิรตซ์ 80 แล้วก็ 1,000 เฮิรตซ์ 80 เดซิเบล นี้เราต้องการรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าความถี่ตั้งแต่ 31.5 จนถึง 1,000 เฮิรตซ์เนี่ย จะมีค่าความดังเสียงโดยรวมเท่ากับ กี่เดซิเบล ค่ะ วิธีการนะคะ ก็ให้เราเนี่ยจับคู่ความดังคู่ไหนก็ได้ค่ะ สมมติว่าเอาง่ายที่สุดเลยนะคะสำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็น คู่ความดังที่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นเราจะจับคู่ 60 กับ 60 60 กับ 60 มีความต่างกัน 0 นะคะ 76 กับ 76 ต่างกัน 0 แล้วก็ 80 กับ 80 นะคะ ไม่ต่างกันก็คือต่างกัน 0 จากนั้นเราก็ไปเปิดตารางค่ะ ตารางแรกที่จะบอกค่าความต่างว่าถ้าต่างกัน 0 เราจะนำค่าอะไรมาบวกกับตัวที่สูงที่สุดระหว่างคู่นั้นนะคะ จากโจทย์เราก็จะเห็นว่าถ้าความต่าง 0 เราก็จะนำ 3 มาบวกกับตัวที่มากที่สุดระหว่างคู่นั้น ซึ่งเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 60 บวก 3 จะเป็น 63 เดซิเบลนะคะ จาก 2 ตัวก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวนะคะ 76 กับ 76 เมื่อรวมเสียงกันก็จะได้เป็น 79 เดซิเบล 80 กับ 80 รวมเสียงกันได้เป็น 83 เดซิเบล จาก 6 ตัวนะคะ เมื่อกี้ก็จะเหลืออยู่ 3 ตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็น 63 79 แล้วก็ 83 เดซิเบล เราก็จะทำการรวมเสียงต่อค่ะ สมมุติว่าเราเอาตัวที่ใกล้กันแล้วกันเพื่อจะได้จับคู่กันง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ 79 ไปรวมเสียงกับ 83 79 กับ 83 เนี่ยมีความต่างกัน 4 นะคะ ความต่างเนี่ยเราจะไม่นำเครื่องหมายมาคิดนะคะ เราจะดูแค่ความแตกต่างเฉยๆ เมื่อความแตกต่าง 4 ปุ๊บ เราก็ไปเปิดตารางเลยค่ะ เมื่อเราเปิดตารางมาปุ๊บ เราก็จะเห็นได้ว่าความต่าง 4 เนี่ยนะคะ จะต้องนำ 2 ตัวเลข 2 เนี่ยมาบวกกับตัวที่มากที่สุดระหว่างคู่นั้น ซึ่ง 83 กับ 79 ตัวที่มากที่สุดก็คือ 83 นะคะ ก็จะนำ 2 ไปบวกเข้ากับ 83 ก็จะได้ออกมาเป็น 85 เดซิเบล นะคะ เอาละเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ 63 ตัว 63 เราก็จะดึงเอามารวมเสียงกับ 85 เลยนะคะ เพราะฉะนั้น 63 กับ 85 ต่างกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ โอ้ ต่างกัน 22 นะคะ 22 เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราดูตารางแล้วเราจะพบว่าถ้าต่างกันตั้งแต่ 10 เดซิเบลขึ้นไปนะคะ ตัวเลข 10 ขึ้นไปก็คือเราจะนำ0ไปบวกกับตัวที่มากที่สุดของคู่นั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ระหว่าง 85 กับ 63 เราก็เลยจะได้ออกมาเป็น 0 บวกกับ 85 เป็น 85 เดซิเบล หน่วยที่ได้จะเป็นเดซิเบล เนื่องจากว่าเราตรวจวัดมาเป็นเดซิเบล ไม่ได้มีการ นะคะ ต้องการเป็นค่าอื่น นะคะ เอาละพอจะนะคะเข้าใจนะคะว่า ในเรื่องของการรวมเสียงนะคะ ถ้า เมื่อมีระดับเสียงมาให้เราจับคู่นะคะ สมมติเรามีหลายเสียงเราก็จับคู่เป็นคู่คู่ไป แล้วก็หาความแตกต่างของคู่นั้น จากนั้นก็ไปเปิดตารางเพื่อดูว่าความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ จะนำค่าอะไรไปบวกเข้ากับตัวที่สูงที่สุดระหว่างคู่นั้น นะคะ ก็บวกกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งนะคะเหลืออยู่เพียงตัวเลขเดียวเท่านั้นก็จะเป็นค่าการรวมเสียงทั้งหมด นะคะ ทีนี้นักศึกษาอาจจะสงสัยว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่จับคู่นะคะ เราสามารถที่จะเอาตัว ค่าที่มากที่สุดไปรวมกับน้อยที่สุดเรียงไปเรื่อยๆได้ไหมได้ค่ะ จะจับแบบไหนก็ได้ขอให้รวมกันมาเป็นทีละคู่ แล้วสุดท้ายก็จะออกมาได้เป็นตัวเลขตัวเดียว โดยที่การรวมเสียงก็จะไม่ซ้ำกันในแต่ละคู่